สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมฟังทุกทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม YouTube Channel ของช่างโทนนะครับ สุระพรชัย รื่นราตรีนะครับ วันนี้มี งานหนึ่งงานนะครับ เสร็จงานแล้วรอลูกค้ามา รับรถนะครับ ก็เลยมาทำคลิปนี้เป็นการแนะนำกันนะครับ ว่า คืออะไรยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่บนหัวผม เป็นแอร์หลังคาครับ แต่รอบนี้ต่างจากเดิม รอบที่แล้ว มานำเสนอรีวิวแอร์หลังคาระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์กันไปแล้ว รอบนี้นะครับ มานำเสนอรีวิว แอร์หลังคานะครับ สิบสอง โวลต์ เป็นระบบ สิบสอง โวลต์ ติดตั้งในรถตู้แคมเปอร์ นะครับ คันนี้เป็น Toyota Hiace นะครับ เป็นโม่งน้อยตู้ทึบ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดกันนะครับ ว่า ตัวแอร์หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ใช้พลังงานขนาดไหนในระบบ สิบสอง โวลต์กินแบตมากน้อยแค่ไหนนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ ไปชมกันครับ ครับผม คันนี้นะครับ เป็นรถตู้ Hiace นะครับ Toyota Hiace หรือโม่งน้อยนะครับ ที่เขาชอบเรียกกันว่าโม่งน้อยนะครับ ติดตั้งแอร์หลังคาไว้นะครับ เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ ดูดีสวยงามเลยนะครับ คันนี้เดี๋ยวติดแอร์เสร็จจะไปทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ แล้วตอนนี้ยังระบบพลังงาน ก็เป็นของช่างโทน แต่ยังไม่ได้ทำ รอให้ลูกค้าไปทำเฟอร์นิเจอร์ก่อน จึง ทดสอบด้วย switching ตัวนี้นะครับ switching สิบสอง โวลต์ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ เดี๋ยวเราจะทดสอบแอร์ สิบสอง โวลต์ ตัวนี้ว่ามันกินกระแส ในระบบ สิบสอง โวลต์ มากขนาดไหนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการทดสอบตรงนั้น พาไปดู ด้านบนก่อน ดูรถดูบริเวณตัวแอร์ด้านบนนะครับ เป็น Toyota Hiace นะครับโม่งน้อยเป็นตู้ทึบ จะเห็นว่าถ้ามองด้านข้างนะครับ ตัวแอร์เนี่ย เข้ารูปเลยนะครับ สวยงามเข้ารูปกับรถเลยนะครับ ดูดีเลยแหละนะครับ ดูดีเลย นะครับ เข้ารูปกับรถเลยนะครับ เดี๋ยวผมปีนบันไดนิดนึง นะครับ ปีนบันได ขึ้นไปดู อ่า ดูด้านบน ดูด้านบนมัน จะตกไหมเนี่ย อ่า ขยับปีนบันไดขึ้นมาครับ คันนี้นะครับพี่เจ้าของรถให้ติดพัดลมดูดอากาศให้ด้วยนะครับ ก็อยู่บนหลังคาตรงโน้นนะครับ แล้วก็ตรงแอร์อ่ะตัวแอร์ก็อยู่ด้านท้ายนะครับ ลักษณะของตัวแอร์เนี่ย ไม่หนามากนะครับ บางๆ เข้ากับรถเลยแหละนะครับ แล้วก็ด้วยการติดตั้งของช่างโทนเองนะครับ sealant ต่างๆเนี่ย ใช้ ไม่ใช้ซิลิโคนนะครับ ใช้ sealant ราคาสูง หลอดละสามร้อยนะครับ หมดไปห้าหลอดนะครับ เพื่ออายุงานเพื่อไม่ให้น้ำเข้าเลยนะครับ ป้องกันน้ำเข้าอย่างเด็ดขาดเลยนะครับ ห้าปีแรกเนี่ย ผมมั่นใจว่าไม่มีน้ำเข้าแน่ แต่หลังจากห้าปีก็ maintenance ตามอายุกันไปนะครับ อันนี้บริเวณด้านบนนะครับ เดี๋ยวเปิดประตูรถเข้าไปด้านใน แล้วเดี๋ยวจะทำการทดสอบอีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวแอร์ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ การติดตั้งนะครับ ช่างโทนจะ วัดขนาดในการติดตั้งให้อยู่ บริเวณช่องว่างระหว่างคานนะครับ จะไม่มีตัดคานนะครับ ความแข็งแรงของรถ ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการตัดคานใดๆทั้งสิ้นนะครับ แม้แต่ตัวพัดลมเองนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ ไม่เจาะโดนคานแน่นอนนะครับ รักษาความแข็งแรงของโครงสร้างรถไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยว ไปดูการทำงานกันอีกทีหนึ่งตามป้ายครับ ครับผมตอนนี้ผมนั่งอยู่ในรถนะครับ อบอบร้อนๆเลย เพราะยังไม่ได้เปิดแอร์ครับ จะ พากันไปทดสอบพร้อมๆกันนะครับ ผมมีเทอร์โมมิเตอร์อยู่สองตัวนะครับ ตัวแนวตั้งเนี่ยเอาไว้วัดอุณหภูมิลมส่งนะครับ อ่า air supply temp นะครับ วัดอุณหภูมิลมส่ง ส่วนเทอร์โมมิเตอร์อีกตัวหนึ่ง ไม่มีขาตั้ง เป็นเอาไว้วัดอุณหภูมิภายในห้องนะครับ ห้องโดยสารตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สาม เอ่อเราดูตัว out นะครับ ตัว out สามสิบเอ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียส ความชื้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อนเหงื่อแตกนะครับ ใช้ switching power supply นะครับ ทำการทดสอบ switching สิบสอง โวลต์ ตั้งแรงดันที่ สิบสาม โวลต์ นะครับ จำลองว่าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอรอนฟอสเฟตนะครับ แล้วก็จะทำการทดสอบนะครับ มี clamp meter วัดกระแสไฟนะครับ เตรียมงานไว้แล้ว เดี๋ยวจะลองเปิดแอร์เลยนะครับผม จอมอนิเตอร์ ก็ดูแล้วเข้าใจง่ายนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก มีรีโมทแต่ ยังไม่ได้ใส่ถ่าน ขอใช้ หน้าจอตรงนี้แทน เปิดแอร์ครับ อุณหภูมิตั้ง ยี่สิบห้า องศาก่อนละกันนะครับ พื้นพื้น basic เลย ยี่สิบห้า องศา พัดลม พัดลมมัน มี หก speed เปิด speed ที่ สี่ นะครับ โหมดมีโหมด cool eco max โหมดแฟน ตอนนี้เปิดโหมด cool ปกติ นะครับ ดูกระแสการทำงานนะครับ แรงดันไฟฟ้า สิบสาม โวลต์ ใช้กระแสเริ่มต้นการทำงานที่ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า แอมป์นะครับ อุณหภูมิ นะครับ เดี๋ยวดูอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิห้อง อุณหภูมิห้องตอนนี้อยู่ที่ อ่า ผมตั้งไว้อย่างนี้ดีกว่า จะได้มองเห็นง่ายๆ อุณหภูมิห้องอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสอง องศาเซลเซียสนะครับ ความชื้นเพิ่มมาเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุณหภูมิลมส่ง ยี่สิบสี่ องศา ค่อยๆลดลงนะครับ ค่อยๆลดลง ตัวนี้ อ่า มันตรวจจับช้า มัน delay time มัน มันจะช้า มันจะเป็นช็อตช็อตช็อต มันไม่ มันไม่ไวเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวมันจะขยับลง แบบก้าวกระโดดลงไปนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบสี่ อุณหภูมิห้องอยู่ สามสิบจุดเก้า นะครับ เดี๋ยวดูกระแสตอนนี้นะครับ กระแสใช้ ใช้กระแส แบตเตอรี่นะ ผมใช้คำว่ากระแสแบตเตอรี่ละกันนะครับ พอแรงดัน สิบสาม โวลต์ เทียบ เสมือนว่าเป็นแบตเตอรี่ก็แล้วกันนะครับ สามสิบห้า แอมป์ นะครับ ที่แรงดัน สิบสาม โวลต์ นะครับ เสียงลม น้อยมาก แทบไม่ค่อยได้ยินนะครับ ไม่ค่อยได้ยินเสียงสักเท่าไหร่นะครับ เรื่องเสียงทำมาได้ดี พื้นฐานของมันนะครับ คอมเพรสเซอร์ เป็นคอมเพรสเซอร์ ดี ซี Inverter นะครับ สำหรับแอร์รถโดยเฉพาะ ตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์ ดี ซี Inverter คอม อ่า เป็นของรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ Capacity ของมันนะครับ หรือ บี ที ยู เนี่ย ตัวนี้อยู่ที่ ประมาณ หนึ่งหมื่น บี ที ยู นะครับ ช่วงระหว่าง แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บี ที ยู ประมาณนี้นะครับ จากสเปคที่ อ่า โรงงานให้ผมมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัว สิบสอง โวลต์เนี่ย บี ที ยู จะน้อยกว่าตัว ยี่สิบสี่ โวลต์ เหมาะกับรถตู้ ที่ ไม่ ไม่กว้างมากนะครับ อย่างประเภทพวก Hiace อ่า แล้วก็อะไรอ่ะ หลายๆตัวที่ไม่ใช่หลังคาสูง แล้วก็ไม่ ไม่กว้างมากจนเกินไป แต่ถ้าเป็น เอ่อ รุ่นคอมพิวเตอร์หลังคาสูง ตัวเก่าๆ ตัวใหม่ๆ ตัวกว้างๆนะครับ แนะนำไปตัว ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เพราะว่าตัว ยี่สิบสี่ โวลต์ บี ที ยู จะ มากกว่านะครับ บี ที ยู มันจะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บี ที ยู นะครับ แต่ตัว สิบสอง โวลต์เนี่ย แม็กซ์สุดมันจะอยู่ประมาณแค่ หนึ่งหมื่น บี ที ยู นะครับ จะสู้ตัว ยี่สิบสี่ โวลต์ไม่ได้ แต่เรื่องการใช้พลังงานตัวนี้ ผมบอกได้เลยว่า มัน มันประทับใจนะครับสำหรับตัวนี้มันประทับใจเรื่อง เอ่อ กระแสไฟนะครับ ดียังไง นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ดูนะฮะ สามสิบสี่ แอมป์เองนะครับ สามสิบสี่ แอมป์เอง นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคเลย เยี่ยมเลยแหละนะครับ เยี่ยมเลยแหละ เดี๋ยวจะไปปรับโหมดต่างๆนะครับ เดี๋ยวรอดูอุณหภูมิก่อนดีกว่า รอดูอุณหภูมิแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปปรับโหมดต่างๆนะครับ ว่ากระแสไฟมัน ลดน้อยลงประมาณไหนนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิห้องได้ ยี่สิบแปด อุณหภูมิลมส่งอยู่ สิบเก้า นะครับ รถจอด อันนี้คือเวลากลางวันนะครับ ประมาณเที่ยง ประมาณเที่ยง แต่จอดอยู่ใต้หลังคานะครับ ไม่ร้อนไม่ได้ตากแดดนะครับ ถ้าตากแดดเนี่ยบอกได้เลยว่าลำบากนิดนึง ถ้ารถแบบนี้นะครับ ที่ยังไม่มีผนังยังไม่มีซีลฉนวนอะไรต่างๆเนี่ย กลางแดดเผลอๆแอร์สู้ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วแอร์รถ พวกแอร์รถยนต์รถตู้เนี่ย บี ที ยู มันจะได้ถึงประมาณ สามหมื่น กว่านะครับ แต่พอเราเอาแอร์แค่ อ่า หมื่น บี ที ยู หมื่นสองพัน บี ที ยู มาเนี่ย ถ้าเราทำฉนวนไม่ดีและจอดตากแดดก็จะลำบากนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะรถกว้างๆใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิลมส่ง สิบเก้า องศานะครับ อุณหภูมิห้องอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ กระแส เหลือ สามสิบสี่ แอมป์นะครับ ที่ สิบสาม โวลต์นะครับ สามสิบสี่ แอมป์ เดี๋ยวจะลองปรับ โหมด นะครับ ลองปรับโหมด เป็นโหมด Eco นะครับ จะลองปรับโหมดเป็นโหมด Eco ดู นี่โหมดคูณปกติ Max Eco นะครับ เดี๋ยวเราลองที่ Eco ก่อน โหมด Eco คือโหมดประหยัดพลังงาน และขอปรับพัดลมลงมาเป็นเบอร์ สาม ครึ่งเดียว นะครับ ครึ่งเดียว อุณหภูมิ ยี่สิบห้า เหมือนเดิมนะครับ แต่ปรับเป็นโหมด Eco เดี๋ยวไปดู กระแสนะครับ ว่าใช้กระแสเหลือเท่าไหร่ ยี่สิบห้า องศาครับ เอ้ย พูดผิด <laughs> โทษที โทษที ยี่สิบห้า แอมป์ครับ ใช้กระแสอยู่ ยี่สิบห้า แอมป์ในระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ โหมด Eco ถือว่าทำได้ดีนะครับ ยี่สิบ กว่าแอมป์เนี่ยอยู่แค่ประมาณ ห้าร้อย วัตต์นะครับ สี่ถึงห้าร้อย วัตต์ประมาณนี้ สเปคตัวนี้นะครับ แอร์หลังคาตัวนี้ ใช้พลังงานอยู่ เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ จากกำลังไฟฟ้า เจ็ดร้อย วัตต์เนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ ไม่เกินหมื่น บี ที ยู นะครับ ประมาณนี้ อุณหภูมิก็ยังทำได้ดีนะครับ อุณหภูมิลมส่งก็ยังเป็น สิบเก้า องศา อุณหภูมิห้องก็ ยี่สิบหก องศานะครับ ตัว ตัวลมเนี่ย เซ็นเซอร์เนี่ยผม ผมปรับลมหลบไปนะ ไม่ได้ให้มันยิงลงมาตรงๆ ถ้าลมส่งมันยิงลงมาตรงๆป่านนี้เหลือ ยี่สิบ แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิห้องจริงๆ ถือว่า ทำความเย็นได้เร็วนะครับ ในสำหรับรถสเกลไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นไฮแอทเนี่ย ตัวโม่งน้อยเนี่ย กำลังดีเลยนะครับ แล้วก็รูปร่างหน้าตาถือว่าสวยงามนะครับ ติดตั้งแล้วการทำงานเงียบนะครับ ที่คุณได้ยินเสียงพัดลมเนี่ย เสียงพัดลม switching นะครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่เนี่ย เงียบกว่านี้แน่นอนนะครับ เงียบกว่าแน่นอน ยี่สิบหก แอมป์นะครับ โหมด Eco นะครับ อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา set point อุณหภูมิห้อง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศา กระแสเหลือ ยี่สิบหก แอมป์ ทีนี้ผมจะลองปรับโหมด ขยับโหมดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้โหมด Eco นะครับ นี่นะครับ Eco นะครับ โหมด Eco โหมด cool ปกตินะครับ เดี๋ยวไปโหมด cool ปกติ พัดลมขอเป็นเบอร์สาม อย่างเดียวก่อน นะครับ โหมด cool นะ หรือ normal mode เนี่ย กระแสจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ แอมป์ นะครับ ถือว่า ประหยัดนะครับ ประหยัดกว่า เผลอๆประหยัดกว่าแอร์บ้านอินเวอร์เตอร์ด้วย นะ เท่าที่ผม test test มาเนี่ย แอร์บ้านอินเวอร์เตอร์ก็จะกินเฉลี่ยอยู่ ยี่สิบถึงสี่สิบ แอมป์ แอร์ ดี ซี สิบสอง โวลต์ตัวนี้ พอๆกับไดกินอินเวอร์เตอร์เลยนะครับ ถ้า test กันจริงๆ เผลอๆจะใช้พลังงานรวมๆแล้วเนี่ย น่าจะน้อยกว่าแอร์บ้านอินเวอร์เตอร์ด้วยครับ แต่ยังไม่ได้ test นะครับ เพราะว่าระบบไฟยังไม่เสร็จ เดือนหน้านะครับ คันนี้ทำ ภายในมาแล้วก็มาทำระบบไฟเดี๋ยวทุกอย่างสมบูรณ์แล้ว จะทำการรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าคืนหนึ่งจะหมดแบตเตอรี่ไปเท่าไหร่ โหมด cool อยู่ที่ สามสิบสี่ แอมป์ประมาณ เดี๋ยวโหมด max นะครับ โหมด max จะเป็นการเร่งรอบคอมเพรสเซอร์เต็มที่เลยเต็มกำลังของมัน แต่อุณหภูมิเรายังปรับ ยี่สิบห้า องศาอยู่นะครับ ดูว่าเท่าไหร่ สามสิบสาม แอมป์เหมือนเดิม สามสิบสาม สามสิบสี่ เนื่องจากว่าตอนนี้ห้องมันเย็นแล้วนะครับ ห้องมันเย็นแล้ว อุณหภูมิความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิ set point กับอุณหภูมิห้องเนี่ย มันต่างกันนิดเดียวนะครับ คอมเพรสเซอร์มันเลยไม่เร่งรอบสักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมปรับอุณหภูมิลงให้เหลือ ยี่สิบ องศานะครับ ลอง ยี่สิบ องศาแล้วโหมด max นะครับ พัดลมเบอร์สามเหมือนเดิมนะครับ ดูกระแสนะครับ จะใช้เพิ่มขึ้นมากแค่ไหน สามสิบแปด แอมป์ นะครับ สามสิบแปด แอมป์ โอ้ตอนนี้เย็นแล้วครับ หนาว <laughs> ผมมีความรู้สึกนั่งอยู่เนี่ยหนาวนะครับ โหมด max โหมด max ที่อุณหภูมิ เอ่อ ยี่สิบ องศา ปรับไว้ ยี่สิบ องศา กินกระแสอยู่ สามสิบเจ็ด แอมป์ ถือว่าเป็นแอร์ที่ประหยัดพลังงานมากเลยนะครับ เหมาะกับรถแคมเปอร์มากๆ ผมว่านะ ใครที่ติดบ้าน เอ่อ ติดแอร์ แอร์บ้านอินเวอร์เตอร์ไปนะ ในรถแคมเปอร์นะครับ เสียดายมากครับ เสียดายพื้นที่นะครับ บอกได้เลยว่าถ้าคุณติดตั้งแอร์หลังคาตัวนี้จบกว่า คุณไม่ต้องเสียพื้นที่นะครับ ในห้องโดยสารเลย ถ้าเป็นแอร์บ้านอินเวอร์เตอร์เนี่ยคุณจะต้องมาแปะผนัง ด้านข้าง ด้านท้าย ด้านหน้าอะไรก็ดีนะครับ เสียพื้นที่ manage พื้นที่ลำบากนะครับ พอเป็นแอร์หลังคาตัวนี้สบายมากเลยครับ ไม่เสียพื้นที่เลย แล้วการทำความเย็นเนี่ย เย็นเร็วนะครับ บี ที ยู ก็เผลอๆก็ไม่ได้หนีจากแอร์บ้านอินเวอร์เตอร์นะครับ แต่แอร์บ้านอินเวอร์เตอร์มัน มันจะมีข้อดีกว่าก็คือ อ่า Max Speed Boost ของมันเนี่ย บี ที ยู มันทำได้มากกว่านะครับ แต่ตัวนี้มันเพียงพอแล้วนะครับ อ่ะ อุณหภูมิห้องนะครับ ลงมา ยี่สิบห้า องศา อุณหภูมิลมส่งนะครับ Air Supply Temp เนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดเก้า องศา เย็นแล้วนะครับ สิบหก องศาเนี่ยถือว่าเป็นลมส่งที่เย็นแล้วนะครับ น้องๆ แอร์บ้านแล้วนะ แอร์บ้านมันจะอยู่ประมาณ สิบห้า นะครับ อยู่ราวๆ สิบห้า องศา สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับ Air Supply Temp ของแอร์บ้านอินเวอร์เตอร์นะครับ แต่ตัวนี้ก็อยู่ที่ สิบหก องศา ไม่หนีแอร์บ้านแล้วนะครับ แล้วข้อดี กินแบตน้อยด้วยนะครับ สามสิบเจ็ด แอมป์ที่โหมด max ด้วยนะครับ ปรับอุณหภูมิ ยี่สิบ องศา แล้วที่สำคัญนะครับ ผมบอกได้เลยสบายใจกว่าแอร์บ้านอินเวอร์เตอร์มากๆ เนื่องจากว่ามันเป็นระบบ ดี ซี แรงดันต่ำ สิบสอง โวลต์ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องไฟดูดไฟรั่วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง อ่า มีแท่ง ground เอาไว้ปักตอนไปจอดรถนอนนะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ ชีวิตคุณปลอดภัยขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ ผมบอกได้เลยว่า แอร์บ้านอินเวอร์เตอร์เนี่ย มันเป็นระบบที่ไฟมันรั่วนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มันรั่ว ถ้าช่างติดตั้งไม่ดีแล้วไฟมันรั่วลงรถเนี่ย ชีวิตคุณอันตรายนะครับ อันตราย ผมพูดตรงๆเลยว่าอันตรายนะครับ พูดไปหลายครั้งแล้วนะฮะ แอร์ ดี ซี เถอะครับ ในรถ camper นะครับ แอร์ ดี ซี work ที่สุดครับ ความเย็นอย่าเอามันมาเป็นตัวตั้งครับ เอาความปลอดภัยมาเป็นตัวตั้งนะครับ เวลาคุณไปแคมป์มีลูกมีหลานนะครับ คุณเองโดนดูดเนี่ยยังพอไหว ถ้าลูกหลานคุณโดนไฟดูด หนัก เสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยเป็นตาบาปนะครับ เพราะฉะนั้น แอร์ ดี ซี เถอะครับสำหรับรถ camper นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยให้ใช้โดยจำเป็นเถอะนะครับ ใช้พวกไมโครเวฟเอยอะไรเอยพวกนั้นนะที่มันไม่มีระบบ ดี ซี มา support ดีกว่านะครับ อย่าใช้เลยแอร์ครับ ใช้ แอร์ ดี ซี กันดีกว่า ปลอดภัยกว่าเยอะนะครับ camper camping อย่างมีความสุขนะครับ อย่าไปกังวลกับมันกับแอร์บ้านอินเวอร์เตอร์นะครับ ไม่โอเคหรอกนะครับ ผมบอกได้แค่นี้ก็แล้วกันนะ อันนี้โหมด อ้าว แคมมิเตอร์ผมดับไปแล้ว เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ ให้มันตัดนะครับ พอมันตัดแล้วเนี่ย จะดูว่าช่วงที่มันตัดอุณหภูมิได้เนี่ยครับ เดี๋ยวผมกลับมาเป็นโหมดคูณปกติก่อนนะครับ โหมดคูณปกติ แล้วผมปรับอุณหภูมิขึ้นไปที่ ยี่สิบเจ็ด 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 องศา ตอนนี้ทำงานแค่พัดลมแฟนคอย เดี๋ยวดูกระแสนะครับ อันนี้คือจำลองช่วงที่แอร์ตัดเหลือกระแสเท่าไหร่ ตอนนี้เหลือ แปด แอมป์นะครับ เนื่องจากพัดลมคอยล์ร้อนยังทำงานนะครับ มันจะต้องระบายอุณหภูมิที่คอยล์ร้อนออกนิดนึง แล้วมันถึงจะดับลงนะครับ ดับแล้วนะครับ นี้มอเตอร์คอยล์ร้อนดับไปแล้ว หยุดทำงานไปแล้ว เหลือแต่มอเตอร์คอยล์เย็นนะครับ กินแบตที่ สอง แอมป์ แอร์บ้านอินเวอร์เตอร์ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ช่วงแอร์ตัดแล้วเนี่ย ตัวนี้เหนือกว่ามากนะครับ แล้วนี่พัดลมเบอร์สามนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเบอร์หนึ่งให้ดู พัดลมเบอร์หนึ่งนะครับ เงียบมาก ลม ลมออกดีแต่เสียงเงียบ เดี๋ยวดูนะครับ ตอนคุณนอนแล้วคุณเปิดพัดลมแค่เบอร์หนึ่ง ตอนคอมเพรสเซอร์มันตัดมันเหลือกระแสเท่าไหร่นะครับ หนึ่งแอมป์ ศูนย์จุดเก้า แอมป์ นะครับ หนึ่ง หนึ่ง แอมป์ ศูนย์จุดเก้า แอมป์ นี่ครับคือสิ่งที่แอร์บ้านอินเวอร์เตอร์มันทำไม่ได้นะครับ แอร์บ้านอินเวอร์เตอร์เอามาจูนใส่รถ camper เนี่ย ช่วงคอมตัดยังไงต้องมี สี่ แอมป์ ผมจูนเนียนแค่ไหนเนี่ย สี่ แอมป์ขึ้น ไม่มีทางทำได้ หนึ่ง แอมป์ ไม่ได้นะครับ แต่แอร์หลังคา สิบสอง โวลต์ตัวนี้ทำได้ครับ คอมเพรสเซอร์ตัดพัดลมเบอร์หนึ่ง เหลือกระแส ดี ซี กินแค่ ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่ง แอมป์ โอ้โห เหลือกินเลยครับ ทีนี้ แอร์บ้านอินเวอร์เตอร์เอาแน่นอนนะครับ เจอตัวนี้ไปนะครับ ผมบอกได้เลย ผมแนะนำได้เลยว่าตัวนี้จบกว่านะครับ จบกว่าแน่นอนนะครับ แอร์หลังคา สิบสอง โวลต์มาแน่นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำอย่างนี้นะครับ สำหรับหลายๆท่านที่สงสัยอยู่ ตัวแอร์หลังคามี สอง ขนาดนะครับ สิบสอง โวลต์กับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เลือกตามรถคุณ ถ้ารถคุณเล็กนะครับ ที่เป็น อ่า สเกลประมาณ Hiace นะครับ หรือโม่งน้อยเนี่ย หลังคาไม่สูงมาก อ่า พื้นที่ไม่กว้างมาก แอร์หลังคา สิบสอง โวลต์ จบครับ หนาวแน่นอน แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ หรือรถตู้คันที่สเกลมันใหญ่ หลังคาสูงโปร่ง ไป ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ เพราะว่าตัว ยี่สิบสี่ โวลต์ บี ที ยู มันได้ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บี ที ยู นะครับ ตัว สิบสอง โวลต์ มันจะได้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บี ที ยู จะต่างกันอยู่ประมาณ เอ่อ ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บี ที ยู นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกให้เหมาะสมตามขนาดของรถนะครับ นี่เป็นคลิปทำการทดสอบนะครับ แอร์หลังคาสำหรับรถตู้แคมเปอร์นะครับ ในระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ระบบ สิบสอง โวลต์ ทำการทดสอบให้ดูว่าการใช้พลังงาน การใช้กระแสของแบตเตอรี่กินมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วนี่ก็คือผลทดสอบนะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ตอนนี้งาน เอ่อ ระบบไฟฟ้าแคมเปอร์ของช่างโทนเนี่ย รับงานมาตั้งแต่มกราคม ตอนนี้คิวไปถึงพฤษภาคมนะครับ ถ้าเพื่อนๆนักแคมเปอร์อยากจะทำระบบไฟรถแคมเปอร์ งานดีๆ มีคุณภาพใช้งานจริงๆ อย่างอึดอย่างทนนะครับ งานช่างโทนไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ ตัวท็อปเนี่ย ยังไงพวกของก๊อปสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ มันต่างกันนะครับ การ คุณภาพสินค้าแล้วก็คุณภาพผลิตภัณฑ์ แล้วก็ความใส่ใจในรายละเอียดงานนะครับ ผมจัดเต็มนะครับ ราคาสูงแต่คุณจ่ายแล้วจบนะครับ ทุกอย่างดีไซน์และออกแบบจากการใช้งานจริงมาไม่น้อยกว่า สาม ปีนะครับ ในระบบไฟรถแคมเปอร์นะครับ หนูทดลองคือตัวผมเองนี่แหละ <laughs> นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้นะครับ สนใจแอร์ระบบ ดี ซี ผมมีให้หมดนะครับ ตอนนี้กำลังทำตลาดมีให้หมด ไม่ว่าจะเป็นแอร์หลังคา สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เป็น ดี ซี Inverter แท้ๆนะครับ แอร์แยกส่วน ดี ซี นะครับ เป็น ดี ซี Inverter แอร์แยกส่วน สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ มีเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นแอร์ติดตั้งคล้ายๆแอร์บ้านนะครับ มีคอยล์ร้อนแยกไปต่างหากนะครับ มีคอยล์เย็นแยกต่างหากก็มีนะครับ ตอนนี้เราลุยเต็มที่นะครับ ระบบไฟรถแคมเปอร์นะครับ ระบบเครื่องปรับอากาศรถแคมเปอร์ และ กำลังนะครับ coming soon เลย เฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับ Tonybox ช่างโทนนะครับ จับมือกับช่าง built-in ภายในมืออาชีพนะครับกำลังเปิด shop อยู่นะครับ หลังจากเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับ งานรถแคมเปอร์ของเราจะเป็น one stop service นะครับ ของช่างโทนเอง Tonybox นะครับ Car Camper Shop นะครับ ระบบไฟ ระบบเครื่องปรับอากาศ ระบบน้ำเฟอร์นิเจอร์ ไม้ ครบ ระบบโซลาร์เซลล์ครบ จบที่นี่ที่เดียวเลยครับ สนใจก็ add เฟซช่างโทนไว้ครับ สุรพรชัยรื่นราตรี add ไลน์ไว้ครับ ศูนย์แปดหก สามเก้าเก้า เจ็ดสามแปดห้า นะครับ ร้านอยู่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับ บริการอย่างสุดความสามารถ การันตีด้วย ประสบการณ์การทำงาน อ่า ผมบอกประสบการณ์การทำงานของผมแล้วกันนะครับ สายช่าง ช่างแอร์ ช่างไฟฟ้า ช่างโซลาร์เซลล์ สารพัดช่างนะครับ ทำมาแล้ว สามสิบ ปีนะครับ ประสบการณ์ต่างๆ คุณภาพงานต่างๆ ไว้ใจได้แน่นอน ฝากไว้นะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับ ตาทาง Facebook ก็ได้ หรือทาง ไลน์ ก็ได้นะครับ สนใจติดขัดปัญหาตรงไหน ทำแล้วเจอปัญหาอะไรยังไงนะครับสำหรับรถแคมเปอร์เนี่ย ทักทายมาปรึกษากันได้ โอเค จบไลฟ์สด ไม่ใช่ไลฟ์สด <laughs> จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตามกันไว้ครับ กับ YouTube สุรพรชัยรื่นราตรี ชื่อนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ จบครับผม สวัสดีครับ